สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้อัดก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของพ่อพงษ์ กันเนาะพี่น้องเนาะ มาตามแนวทางของพ่อพงษ์วันที่ 10เอ้ยวันที่1 วันที่1มกราคม2567งวดที่แล้วของพ่อพงษ์เข้าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะเข้าตกกลับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลักฐานลายมือของพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
อันนี้
บวกอีกเด้อ
อ๋ออันนี้ลายมือของพ่อเพิ่นเด้เนาะ
แม่น
ลายมือของพ่อเพิ่นเอง เข้าตกกลับเนาะ
หนึ่งให้บนแต่มาลงล่างล่างอยู่หกแต่ว่า
โอตะว่าล่างนี่เข้าอยู่
แม่นบ่ได้จับหนึ่งลงมาใส่
อืม
เขาทั้งสามตัวพุ่นแล้วเลขเรา ทั้งเก้าทั้งหนึ่งทั้งหก ทั้งเจ็ดเขาทั้งสี่แต่จับคู่ตกกลับบาดนี้
เป็น อันนี้บน
แม่น
อันนี้บนก็เข้าตัวนี้เข้าตัวกลับ
เออเข้าตัวกลับ
อันนี้ลายมือพ่อเพิ่นเนาะ
เพิ่นวิ่งบนหนึ่งแต่ว่ามันมาลงล่าง
ลงล่าง โอ้นี่ ได้ละโอ้พี่หนึ่ง
นั่นเด้เออ
แต่เพิ่นมามัก15กับพี่เนาะ
เออ
กับ56
แม่น
แต่เลขวิ่งล่างนี่เข้า6อยู่เนาะ
แม่น
วิ่งล่างนี่เข้า6อยู่
คันเฮาเอาหนึ่งดึงลงมานี่จ๊ะโลดแล้ว
<laughs>
เนาะพ่อพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับผม
เอ้ยอะไรมันอยู่บ่
โอ้ยมาจังไดพ่อได้มันยังได้สิซื้อได้
โอ้ยวันนี้เขาก็ปิดเลยนี่
อืม
ไปเมื่อเช้านี่บ่ขายเลย
อันนี้ไปมามื้อนึงเห็นแม่นบ่
ไปมาเมื่อกี้นี่นะ82มันเขาขีดขาเลยแล้วเขาบ่ขายให้เลย
อืม
782
ลอตเตอรี่ก็เบิดตัวพ่อ
782มาขีดปึ๊ดเลยโอ้โหบ่ขายให้เลย
เอาบ่ขายเฮาก็บ่เอาดอกพ่อเฮาถ้าเอารอบใหม่
เขียนเป็นตัวเดียวเมื่อเช้านี่บ่ขายอีก
อืม
7887เลขสามตัวก็บ่ขาย
โอ้เลข78บ่ขายเออแม่น
สามตัวก็บ่ขายอีก
ตัวใดก็บ่ขาย
อันนี้หลักฐานเก่าพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวสิได้เงินขนาดวะ
บ่ได้เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตร
ก็เอาตัวไม้เอาตัวเขาขายเหรอครับ
หา FC เพิ่นไปหาซื้อได้
เลขรางหลายตัวเลยหรอก เลขรางเด็ดหนึ่งหรอก
โอ้ เดี๋ยวเด้อพ่อลูกเขียนวันที่1กพก่อน
ลอตเตอรี่มาแล้วบอก
แม่นลอตเตอรี่พ่อ
โอ้ลอตเตอรี่ก็มาแล้วไม่พ่อเพิ่นเบิ่งแหน่ คันบ่มีแปดเพิ่นว่าจะเข้ามา <laughs> บ่มีแปดอีหลีเอาไม่เพิ่นเบิ่งแหน่ครับมีตัวเพิ่นมัก
เพิ่นบ่เอาดอกตัวแปด
เข้ามาโลด
ลักแปดเฮียมันบอก
เออเพิ่นไปอำเภอเพิ่นไปอำเภอมาแล้วมันบ่มีนี่เขาไล่ข่าวออกมานี่ เอออัดคันเลขติดแปดเราออกไปเขาว่า
พ่อผม
เอา84 484เบิ่งอยู่วันคำเก้ามันน่ะ เลขสุดไหม เลขสุดสี่ใบ
มี
บ่บอก
นั่นโอ้ยแต่ตั้งแต่พ่ออั่น
ผมเอาหมดเลยบ่
ตั้งแต่ตาเพิ่นยังว่า84ยังว่าอยู่ มันบ่ได้แล้วเนาะ
เอาตอนนี้เติมมันบ่ได้เนาะ
อืม
เด็กดักเงิน
เลขเด็ดเปิดมาหมด
เปิดรถให้พ่อเพิ่นเรียกลอตเตอรี่ ให้พ่อเพิ่นเอาลอตเตอรี่รถเปิด ให้ FC เพิ่นเบิ่งว่าพ่อเพิ่นซื้อตัวใดลอตเตอรี่
บ่มีบ่มี
บ่มีคันเลขติดแปดอย่าไปหาพ่ออย่าไปคิด
เออมันมีทอกกระสอบกันออลี่ออลี่เพิ่นว่า โอ้ย
ตัวเที่ยวนี้บนวิ่งตัวหยังพ่อ
วิ่งแปดตัวเดียวเลยเหรอ
ปาดใส่แปดตัวเดียวเลยบ่พ่อ
อืม
ครับ
มันก็บ่ได้แล้วตรงเลขดัง
กับตัวร่องกับเจ็ดเนาะ
เอาตัวใดเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตร เพราะว่าค่า FC เพิ่นไปซื้อได้
เพราะว่าเลขพ่อเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะ
แม่น เฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรมัน วิ่งบน แปดร่องเจ็ดบ่พ่อ
เจ็ดหรือสี่สี่นี่นะมัน
ใส่พ่อ สูตรบนของพ่อตัวใด
ตัวร่องกับสี่เนี่ย
หึแปดวิ่งแปดร่องหยัง
อันบน
วิ่งแปดตัวเดียวบ่
เขียนมาแปดตัวเดียวนี่แต่ว่า
โอ้วิ่งแปดเม็ดเดียว
โอ้บนแปดตัวเดียว
แปดเม็ดเดียวพ่อคมไวเดอร์
มันสิปิวเลยว่า
โอ้มันสิปิว
โอ้เอา
โอ้จับสามคู่ โอ้สามตัว
มีเลขสามตัวอยู่
สามตัวมี085บ่พ่อ เอาให้ FC เบิ่งเนาะค่ะ ลายมือของพ่อ085เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนให้ตัวยังไง085
เลขเขียนไปซื้อของเก่านี่
เจ็ด
เขาบอกขายให้เขาปิดเลย
ครับ
แปด
อืม
สอง
ได้เลขสามตัวมี
เนี่ย
เต็มแล้วพ่อเต็มแล้วพ่อว่า
684
บ่เป็นหยังพ่อ อันเลขสามตัวโอ้ย085มันก็บ่มีแล้ว
หกแปดสี่ เดี๋ยวพ่อให้ลูกเขียนตัวนี้ก่อน
ศูนย์ แปด
784
ห้า
พ่อเฮ็ดสูตรเลขสามตัวหลายได้หมดเนี่ย887 387บ่พ่อ
แม่นมั้ง
แม่น่ะมั่งเนาะหันพ่อเนาะ387
เอาเลขสามตัวหลายคู่บ่
หกคู่
หกคู่
แม่น
387นั่นเขาเรียกอาจารย์เลยอาจารย์
ตัดเลนมันมี87
เพิ่นเอามะขามป้อมมาสามหน่วยเนาะ
84
อันไหนครับ
อาจารย์มาเพิ่นเอาขามป้อมมาสามหน่วย
ฝันบ่นี่ ฝันบ่
บ่ฝันครับ
84 48กลับพร้อมบ่พ่อรอบนี้
ครับพ่อมันบ่มั่นใจ
ว่ามื้อนี้มันเข้าตัวกลับนะครับเนาะว่ามื้อนี้เข้าตัวกลับ
เอาตัวครับ
58
เจ็ด
82โอ้เหลือหลายคู่งวดนี่83เอาส่วนบน
เลขสามบ่เป็น
ส่วนบนพ่อสามตัวนี้พ่อเน้นตัวใดพ่อ สามตัวพ่อเน้นตัวใด ล่าง
เล่นตัว387
387บ่พ่อ ตัวขีดสีแดงๆคือตัวเน้นเด้อ
แม่มันเป็นหยัง
สองตัวเด้อพ่อ
ใช้สองตัวเขาได้เห็นอยู่ <laughs> เขาได้เขียนอยู่
นี่เด้ นี่เด้สองตัว
ใช้พอเลขบนสองเลขบนสองตัวโอดมีบ่
นี่ห่วย
ที่บนเน้นใน87
87โอ้ใส่ตัวข้างบนมันเป็น387เนาะพ่อเนาะ แต่พ่อให้ลูกเบิ่งข้างล่างก่อน
ข้างล่างมันลักหนึ่งหมดเลย
เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะพี่น้องใจเย็นๆ
ก็มันหนึ่งโอ้มันมาหก แต่ว่ามัน เป็น61รู้เป็นที่6 5 5 6มันมาแล้วกัน
มากคือบอก75 75นี่ดิ
เดี๋ยวพ่อวิ่งล่าง
75นี่เลข75
หนึ่ง จับคู่มี41 21
มันก็เป็นสี่
แปดไปเลย
31
แปดบ่มีแปดน่ะ
91
เท่มันบ่เป็น
49 81เนาะพ่อ
อ๋อล็อกกี้ได้ดังคักไว้
ครับดังครับ
เอาค่ะก็เหลี่ยมตาเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อพงเนาะค่ะ เอาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
อันพ่อเอามือข้างนี้ออกเนี่ยมันบัง82เออนั่นครับ
2567 เนาะค่ะ พ่อพงวิ่ง 8 บนเม็ดเดียวเนาะค่ะ ส่วนจับคู่นี่ เลข 3 ตัวเพิ่นเนาะค่ะ 085 782 684 784 887 387เด้อค่ะ ตัวเน้นคือ 387 เม็ดเดียวเนาะค่ะ ส่วน 2 ตัวมี 83 87 84 48 85 58 แล้วก็ 82 เนาะค่ะพี่น้องเอาอันส่วนล่างเนาะค่ะ ล่างของพ่อพงวิ่ง 1 เม็ดเดียวเด้อค่ะ จับคู่มี 41 21 31 91 49 81เด้อค่ะ เอาตัวเน้นก็คือ 41 กับ 91 มักกะจัดบ่มักกะถัดไปเพราะว่าส่วนพ่อพงงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าเลขวิ่งเลขแล่นเนาะค่ะ แต่จับคู่หลุดไปอ่ะบ่เป็นหยังก็ขอโทษขออภัยคือว่าจับคู่ก็มีการหลุดเนาะค่ะ เอามักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณขอบคุณนะพ่อเด้อที่ให้แนวทางค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ มักชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวเด้อค่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ